สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มาจ้ามาจ้ามากินขนมจีน บ่พี่น้อง ขนมจีนโอ้ยจะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดมื้อเช้านี่บ่พี่น้อง น้ำยากะทิ น้ำยากะทิ ยั่วยั่ว กินกับอันนี้พี่น้อง อหย่างเนาะเออ อืมใบบัวบกพี่น้องใบบัวบกโอ้ยเนาะ ช่วยกี่คิดได้ แล้วก็ ผัดอัน ผัดผักบุ้งอันผักบุ้งหน้าแหม กินกับข้าวดีดีเด้อพี่น้องเข้ากันดีหลาย เข้ากันดีพี่น้อง โอ๊ยเฮ็ดจั่งใดล่ะ ปรับกล้องให้กันพี่น้อง กล้องปลาย โอ้ย เฮ็ดวิธีใด ผัดไปผัดมา สิเป็นจั่งใด ต้องเอาไปไกลๆแหน่จักหน่อยเนาะจั่งสิเห็นเนาะพี่น้องอุ้ยแน่ โอ้ย โทษเด้อพี่น้องเอ้ย ปรับกล้องบ่เป็น ปรับกล้องบ่เป็นตา ก็เอียงเอียงแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง ได้แล้ว เอามาพี่น้อง ค่ำเติบแล้วไม่กินอีก ตอนเที่ยงบ่กินพี่น้องบ่หิว ไม่หิวอะตอนนี้ สิค่ำแล้ว น้ำยากะทิปลาทู ใส่ไอ้ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาแซ่บๆ เส้น ข้นๆนะพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดโดนแล้วเนี่ย เฮ็ดไปสลัดเนาะเพื่อมันแซ่บ เปลี่ยนบรรยากาศเป็นน้ำยา กะทิพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน แซ่บๆมากินนำกันพี่น้อง บ่เผ็ดปานใดพอดีดีพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ ฝนตกบ่น้อทางนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็มืดมืดมาแหน่ก็ตกไปน้อยๆแล้วก็ หยุดไปแล้วก็สิมาอีกบ่บุนี่ ฮอดพี่ฮอดน้องเนาะบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาโดนเนาะพี่น้องเนาะ จักสิอัดคลิปอีหยังให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อคิดบ่ออก เนี่ย ลืมกินฮอตผักบัดนี้ บัวบกเนาะ บัวบกแก้อักเสบพี่น้อง แพทย์เพิ่นว่าหมอเพิ่นว่าแก้อักเสบ กินบ่อยๆ กินบ่อยๆพี่น้อง
เอาแล้ว
ผัดผักบุ้งนา
ปีด้วยกันเหมือนแล้วเขาลงมา รถสิบห้าสิบหกปีเนี่ยนะ ประมาณสิบห้าปีอะ ทำไมอะไรลูกเปิดบริษัทของ
ผัดผักบุ้งนามันเข้ากันดีกับไอ้น้ำยากะทิ
เป็นโทรหาหมูหมูแบบบ่ได้เข้าบริษัท
กับอีหยังนอ เห็นคนไทยเพิ่นเฮ็ดให้อั่น
เอาเมืองเมืองได้เขาแบบ
เพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะ
ถึงมาแท้ว่าให้โทร
น้ำอีหยังก็
โทรให้มือ
น้ำพริกนะน้ำยาน้ำพริก
เอา
เข้ากับอัน
อืม
ผักผักบุ้ง
ปีไหนเหรอคนปีไอ้ รถสิบห้าปีอ่ะปีไปเลยนะ
ลูกชิ้นก็แซ่บแซ่บพี่น้องลูกชิ้นปลา
เอาอะมองพาเลย เปิดสิบสี่ปีสิบห้าปีสามบ่เกินสิบห้าปี รถก็จอดติดกันอยู่เห็นว่าถ่ายรูปไปให้มันก็ถ่ายบ่ได้ อันนี้ไปได้ภายในมันแม่นแม่นดอก ว่าเขารับเรียบร้อยแล้วเขาก็มาจอดไว้คือตั้งแต่โควิดนี่เขาก็จอดตายเลย จอดติดกันไปตัดอยู่ วันที่เมืองเขาก็ต้องไปเปิด
บ่มีหยังสิเว้าเนาะ จักสิเว้าอิหยังดีเนาะพี่น้อง
เปิดเมืองคนแล้ว เขา
คิดฮอดพี่ฮอดน้องแหละเนาะ เพื่อนเพื่อนคนใดเข้ามาแล้วก็ยายสิไปเยี่ยมเด้อจ้ะเด้อ
อืม สมมติ เรื่องมันก็อยู่นานรถกันแล้ว อืม
ยายก็เล่นบ่ค่อยเป็นหรอกพี่น้อง
แต่ลูกเปิดมั่งอะไรคอยเปิดมั่งแล้วก็ต้อง เอาไล่ดูแถวมันดี
เล่นบ่ค่อยเป็น
ร่างขั้นกับสิบสามปี
ซื่อบื้อหลาย
ร่างขั้นกับสิบสี่ปี
<laughs>
ร่างขั้นกับสิบห้าปีน่ะ
เคยเบิ่งแต่
เออที่ที่คอยเปิดมั่งอ่ะ
ของคนอื่นน่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดดีหลาย
อืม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 
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่ง
เมาเลยตอนนี้เราหลายขั้นเขาเมา
บัดเจ้าของมาเฮ็ดแต่ว่ามันเข้าท่ามันบ่เข้าท่า
โอ้ย รถเขาจอดท้ายกันเลยโลเขาโลลงที่คนมันมันสี่สิบขั้นเลยถ้าเขาเอาไปว่ามันมีสิบตัวห้าหลัง
ถ้ามีเรื่องที่ติชมก็บอกแหน่เด้อพี่น้องอันนั้นมันขาดอันนั้นมันเกินอันนั้นมันบ่พอดี
ผมเอาไปหลายดิ เออผมว่าทำมาสี่ขั้นหาขั้น
บอกได้พี่น้องบอกกันได้
อืม
อันอิหยังมันอืม ผิดอันนั้นอันนี้แน่ก็บอกมาได้เด้อพี่น้อง
เมา มันเป็นหาขั้นเสร็จก็ อืม เออได้เจอกันใหม่ อืม ต้องแก้หมดก่อนตีเมาร่วมเลย อืม
ก็ส้มไหมเนี่ย
เนี่ย
รูปสวยๆหน่อยแดงๆอืม
แต่เอาเอาหา เอาหาขั้นนะก่อนเดี๋ยวนั่งขั้นหนึ่งก่อน
อืมเนาะ
แต่ถ้าข่อยไปซื้อเองตอนนั้นจะข่อยถามเจ้าข่อยยังว่าเดี๋ยว
มันส้ม
สามแสนหกข่อยยังว่าจะเอาอยู่
โลละเจ็ดสิบห้าบาทมาแต่แมคโครใหม่ๆ บ่เลยบ่เถอพี่น้อง
อืม โอเค
แพงปานใดก็ซื้อเนาะพี่น้องมันอยาก มันอยากกิน อันดับหนึ่งตอนนี้คือทุเรียน ของแซ่บของครอบครัวทุเรียน โลละแพงปานใดก็ซื้อ อิ่มบ่เป็นเด้พี่น้อง เดี๋ยวก็อยากกินอีก เดี๋ยวมื้อใดซื้อเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่ามัน สิกินให้เบิ่งว่าหมากทุเรียนน่ะ ที่นุ่มที่หอมที่หวานส่ำใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปซื้อมากินอยู่จักมื้อหนึ่ง สิให้มันลดคือสิบ่ลดดอก ราคามันน่ะ เริ่มเผ็ดหินๆแหน่จักหน่อย กินจั่งใดก็บ่เปิดทุเรียนเนาะ
ตามยาว
พอก่อนพี่น้อง ตามโดยส้ม ก็เป็นคนมักผลไม้เด้พี่น้อง
อ๋อ
มันเคย
โทรถามแกได้ไหม
อันถ้ากินอิหยังเราก็ต้องกินหมากไม้ มันเคย
เออวันจันทร์ก็ได้
เนื้อแดงดีอยู่
รถ
แต่ก็
เออรถมันปีไหนมัน
เนี่ยบ่แม่นหนามันเนาะ โอ้ย
ประมาณสิบห้าปีเนาะสิบหกปี
เริ่มสิเลอแล้วพี่น้อง เข้ามาแล้วก็กระเพาะบ่ดีเนาะกรดไหลย้อน
สิบหกประมาณสิบหกนะ ไอ้ของผมไอ้รุ่นของรุ่นของผมมันอะไร
แซ่บ พี่น้อง
แล้วก็ระบบกระจกไฟฟ้า
สมราคาอยู่ดอกกลมกล่อม
ครับครับ มันสิบเอ็ด
อืม
ไปสิบปีเนี่ยเนี่ยจะครบสิบปีแล้ว
อื่นหยังไว้ก็สิสมัครเด้อพี่น้องตอนนี้แต่ว่าเป็นอิหยังมันเฒ่าหลายแล้ว
อืม อืม
กินน้ำเนาะค่อยๆกินค่ะมันสะดุดแน่น่ะ
ตัว อืมเพราะว่านะผมจะเปิดดูมันก็คันนั้นมันสิบสี่ปี
สมัคร
อีกคันมันก็สิบห้าปี
อืม
เออ
ทำนี่ล่ะพี่น้องมันสิโดนเนาะ
แล้วก็ อืม
มันสิโดน
แล้วไอ้
พี่น้องสิเบีย
สองสองแสนหกอ่ะเนาะ
เฝ้าเบียกันนะจ้าพี่น้อง
เขาเหมากี่คันเขา
พี่น้องป้องปายสุขุสุคน
ได้
ผู้ใดอยากมาเล่นบ้านยายก็มาเด้อจ้าเด้อ
อ๋อ ตัวเราไปเอาคันสองคันมันอยู่ในรถอ่ะ
ยินดีต้อนรับจ้าที่ให้ขนมเส้นให้กินเนี่ย มาเยี่ยมมายามกันได้เด้อพี่น้องมาทักมาทายกันได้พี่น้อง
สองแสนหกเนาะ
เดี๋ยวยายก็สิไปเล่นนำคือกันเนาะพี่น้อง
มันมีเท่าไหร่นั่นเดี๋ยวมันจะมีพวกไอ้ มาเอา ถ้ามาเอามันก็
โอ้ย ยุงก็หลายเด้อพี่น้อง
จะได้พ่วงกับเพื่อนมันก็ได้ของผม
ก็ว่าไล่ดีแล้วก็ยังหลายอยู่
เออเนาะเพราะว่ามันเอาประมาณสักห้าคัน
นี่ก็เด้อพี่น้องเด้อ มันสิ
ผมเอา
ยาวไปกว่านี้พี่น้อง
เออ
แต่พี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากในเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด
เออ
ติดตาม
ครับผม ครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะในคลิปต่อไปเนาะ
โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนวันจันทร์เนี่ยผมจะ แจ้งรายละเอียดไปนะ น้องเขยมันโทรมาถามผมว่า
มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องแค่นี้เด้อจ้า
คุยให้ฟังมันก็เลยอยากได้มันก็เลย
อยู่ดีกินแซ่บนอนหลับฝันดีเด้อจ้าเด้
ถ้า เห็นบอกว่าไอ้ที่จักรินส่งมาให้ตอนนั้นราคาสองแสนหกก็เลยส่งมาให้มันโอนออกเอา
อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ